สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการตอนกิ่งกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง 1. ถุงพลาสติก 2. ขุยมะพร้าว 3. เชือกฟาง 4. น้ำยาเร่งราก 5. สำลีก้าน และ 6. ใบมีดคัตเตอร์ครับ ขั้นตอนแรก เราจะนำขุยมะพร้าวแช่น้ำมาไว้1คืน จากนั้นเรานำขุยมะพร้าวมาบรรจุในถุงพลาสติก อย่าลืมบีบน้ำออกจากขุยมะพร้าวด้วยนะครับ เอาแค่พอหมาดๆก็พอ เพราะว่าถ้าน้ำมากเกินไปอาจจะทำให้กิ่งพันธุ์ที่เราตอนเน่าได้ เมื่อบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรานำขุยมะพร้าวใส่ถุงพลาสติกให้แน่นๆเลยนะครับ จากนั้นเมื่อแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้เชือกฟาง มัดปากถุง เมื่อเรามัดเสร็จเราก็จะได้ในส่วนของตุ้มตอนแล้วนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีขุยมะพร้าวหรือหาขุยมะพร้าวไม่ได้ เราอาจจะใช้ส่วนเปลือกมะพร้าวนะครับ ที่เป็นชิ้นๆนะครับ มาทำการทุบให้แบนนะครับ แช่น้ำให้ชุ่มนะครับ เป็นแผ่นๆอย่างนี้ แล้วก็นำมาห่อกิ่งพันธุ์ที่เราทำการตอนได้นะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการทำแผลที่กิ่งพันธุ์ เราจะเลือกกิ่งพันธุ์ที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไป จากนั้นทำแผลที่กิ่งพันธุ์โดยการคว้านใต้ตาให้รอบ โดยการคว้านเป็น2รอยนะครับ เมื่อเราคว้านเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานำคัตเตอร์กรีดระหว่างรอยคว้านทั้ง2รอยครับ จากนั้นก็ทำการลอกเปลือกออก หลังจากเราลอกเปลือกกิ่งพันธุ์ของเราออกเรียบร้อยแล้วนะครับ จะพบว่ามีเมือกลื่นๆนะครับ อยู่บริเวณกิ่งพันธุ์นะครับ ให้เราใช้สันมีดทำการขูดทำลายท่อลำเลียงอาหารจนหมดนะครับ โดยการสัมผัสแผลจะพบว่าเมือกลื่นๆหมดไปนะครับ ข้อควรระวังในการขูดมีดนะครับ ให้ขูดจากบนลงล่าง พยายามทำให้แผลบนกระทบกระเทือนน้อยที่สุด เพราะจะเป็นบริเวณที่ออกรากนะครับ เมื่อเราทำแผลที่กิ่งพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเอาน้ำยาเร่งรากนะครับ หรือฮอร์โมนเร่งราก มาทาบริเวณปากแผลนะครับ โดยเฉพาะใต้ตา ทาให้ทั่วเลยนะครับ จากนั้นเรานำตุ้มตอนที่เราเตรียมไว้นะครับ มาผ่าออก แล้วก็นำตุ้มตอนนะครับ หุ้มกิ่ง พันธุ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นเราก็นำเชือกฟางมารัดให้แน่น การรัดนะครับก็จะรัดสองเส้นนะครับ ก็คือเส้นบนและเส้นล่าง เมื่อเราทำการตอนกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราหมั่นดูแลกิ่งพันธุ์ของเราอย่างสม่ำเสมอ โดยระยะเวลาในการออกรากของกิ่งพันธุ์อยู่ประมาณ 15-20 วันครับ
ครับก็หวังว่าคลิปการตอนกิ่งในวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนะครับ นำไปประยุกต์ใช้นะครับในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม